คุณมากๆเลยนะคะสำหรับดอกไม้แล้วก็ท่านนี้นะคะจะบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้หรอกคือมองมองหน้าแล้วน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ เป็นหมอนะคะเป็นคุณหมอที่ร้องเพลงเพราะมากๆแล้วเพลงนี้ก็อย่างเหมือนกันกับที่ท่านบอกค่ะจริงๆท่านร้องหลายเพลงแล้วก็ดังหลายเพลงแต่เพลงนี้พอขึ้นมาทุกคนจำได้เลยค่ะนะคะ มวลเท้าวันป่าใบเขียวอ่าใครจำได้ปรบมือหน่อยค่ะ ท่านแพทย์หญิงพันทิวา สินรัชตานันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเรียกว่าครั้งแรกมั้งคะที่จะไม่ต้องร้องเพลงที่ถูกทำโทษให้ร้องทั้งชาตินี้และชาติต่อไป <laughs> เพลง Thepthidadoy ไปงานไหนก็ต้องร้องเพลงนั้นจนคนคิดว่าเราร้องเพลงเป็นอยู่เพลงเดียวหรือเปล่า วันนี้ได้ร้องเพลงที่ไม่ใช่เป็นเพลงของตัวเองบ้างดีใจค่ะเป็นเพลงที่ฮิตในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่ ปีสองของคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่ และเพลงนี้ดังเพราะว่าอยู่ในภาพยนตร์เรื่องโทน เปียกโปสเตอร์สร้างหนังเรื่องนี้โดยชัยยาสุริยันได้ตุ๊กตาทองเพราะว่าเขาแสดง สีหน้าโดยไม่ต้องพูดเลยว่าเขารักผู้หญิงคนนี้มากและผู้หญิงคนนี้ก็คืออารัญญานามวงศ์นะคะ แต่ไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงนี้แต่แสดงนะคะแล้วก็เกษินีวงศ์ภักดีร้องเพลงนี้ก็ดังด้วย แล้วก็ เพลงเพลงก็ ทำให้ทั้งนักร้องและผู้แต่งคือรักรักพงษ์ก็ดังไปทั่วประเทศไทยตั้งแต่นั้นเชิญฟังเลยค่ะ
ต่ำคือแดนเขตแผ่นดิน เขตเมฆินเขตแดนฟ้า สูงส่งเหลือคณา พาให้คะนึง แดนดิน แดนฟ้า ตราไว้ ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึ่ง ตรึงรั้วกันฟ้าแบ่งดิน แต่ดวงใจค คนดิ้นรน ไม่รู้แดนถิ่น ไม่อาจแบ่งฟ้าดิน มันโผพินบินผ่านหานกล้า เรื่องดวงใจ ไม่มีแดน เขตเมืองแมนจากไปหา หัวใจ มันกล้า แดนฟ้าต่ำดินสูงได้ ไม่นึกกลัว แต่ดวงใจ คน ดิ้นรน ไม่รู้แดนถิ่น ไม่อาจแบ่งฟ้าดิน มันโผพินบินผ่านหานกล้า เรื่องดวงใจ ไม่มีแดน เขตเมืองแมนจากไปหา หัวใจ มันกล้า แดนฟ้าต่ำดินสูงได้ ไม่นึกกลัว ขอบคุณค่ะ